ตื่นแล้วเหรอ
ห้า ห้า ห้าเอาใหม่แป๊บหนึ่ง
เอาใหม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ดูดูกองอ๋อนี่
ไม่เคยทำแบบนี้
แล้วมันทำบ่อยมาก
กาย
คนบ้าอะไรผมหลับ
ไม่
ในร้านชาบู
ไม่ใช่แล้วผมก็เป็นเป็นมันจริงๆ ถ้าจะเมาสักที่ก็เมาร้านหม่าล่า
มาร้านอาหาร
ขอดูมือถือหน่อยแล้วกันเผื่อมี location บ้าง
เคยมากเลยอะ
ตอนแรกพี่จะทิ้งกายที่ร้านแล้วเดี๋ยวพี่ทำเมนูแก้แห้งให้กิน
จอยจู ยูเกะ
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 ยอนว่ะ
โหแล้วจำได้ทางนี้คือย้ายโต๊ะไปย้ายโต๊ะมาคือมันต้องถ่ายแบบหลังโต๊ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแบบโอ้คือถ่ายแบบโคตรยาก
จริงๆนะ
เป็นไง
เฮ้ยแต่อร่อยนะ อร่อยอร่อยจำได้
บะหมี่อืดไม่ไหว เย็นเย็นกรุบ
เออแต่เย็นนิดนึง หกหนึ่งสามออกหวยปะ
ใช่เอาหก
แต่ถ้ามึงยังไม่หายโกรธกูก็
กดแล้วเหรอ
เออกูใส่ทิว ไม่ใช่หน้าที่มึงมึงเสือกเสนอหน้าไปทำไม สัตว์
ใจเย็นๆมีอะไรก็คุยกันดีๆก็ได้
แต่พี่ปูเล่นโคตรโหดอะพี่ปูเล่นโคตรขลังเนี่ย
ทราบครับ
ไปขอโทษเสียสัตว์ซะเดี๋ยวป๋าจะโทรไปบอกให้
ลูกหลักอะ
ก่อนที่ทิวจะเข้าไป
ก็เป็นลูกหลักอะ
ครับป๋า
ขับป่าเอ้ยแต่ตอนแรกปิงชื่ออะไรนะปิงไม่ได้ชื่อกายปะ
ชิกายา เพิ่มความหวานกรุบ
แต่เย็นไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
ทรงเขาอะเธอควรจะเรียกเขาเฮีย ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขามาเรียกเธอเฮียคือโหดที่โป่ง
ไม่เรารู้จักแล้วเขาเป็นบ้านกัน
พี่ทิว
วายโปรเจกต์หนูใส่ได้ไหมอะ
เฮ้ยที่ฉากนี้สวยนะ
พี่อยู่นี่นะ
ได้ฮะ
โย่
สวัสดีค่ะ
เยี่ยม
เจ๊ไผ่
ซีนเมื่อกี้ก็คือเปิดตัวแบบสุด
เจ้าหนู
แบบว่ามีความยิ้มกุ้มกิ่มแบบอยากเอามาอวด
พี่ทิวมานั่งข้างหนูก็ได้นะครับ
ตัวจริง ตัวจริงร้อยเปอร์
เค้กสตรอเบอรี่
แววตามันบอก
ทางนี้ดู
ไม่เมาปะเนี่ย ไม่เมา
ด้วยไอเบย์คุณผิดเลย
เอ๊ะไม่หล่น
เกินไป เกินไป
วาย
เกิน
ฉันมีคนเช็ดให้ค่ะผู้บอก อย่าบอกนะจบแล้วอะ
จบแล้ว
ฮะ
จบแล้ว
จบแล้วครับกับ อี พี สองจบ
ก็คือกายเมาอีกแล้ว
เมาทั้ง อี พี เลย อี พี นี้
ก็เพราะว่าแบบเสียใจอะเนาะ
ใช่
ไหนๆผู้บอกผู้บอกเป็นไงอี
โอ้
พีสอง
ย
มีจังหวะขำเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะมีความรู้สึกว่าพอดูโดยเฉพาะ อี พี สองอ่ะอันเนี้ยทิวมาเจอเพื่อนกายครั้งแรกก็เหมือนแบบเหมือนจงใจมาแล้วให้เขารู้ไปเลยว่ากูรู้จักกันกันมาก่อนวันก่อนเพิ่งไปอยู่ด้วยกันมาหรืออะไรต่างๆมาเงี้ยเอาของมาฝากพูดไปถึงว่าเอ้ยเหตุการณ์วันก่อนเป็นยังไงมันคือคือถ้ามองถ้ามองตัว
แล้วของฝาก แบบว่าแสดงเออ
character อะและฉันไม่เคยทำแบบนี้จ้า
โอ้ โห
บอกก่อนไม่เคยไม่ต้องเอามายัดเยียดใส่ฉันเธอติดเลยอันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
ชื่อท่าชื่อว่าอะไรงงอย่างเงี้ยเหรอแบบ
อันนี้เป็นท่า จี ยี่สิบสี่ เหนื่อยแล้ว อี พี สามจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ อี พี นี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม อี พีหน้านะครับอี
หน้าอีพีสามเลยครับ
พีสามนะครับ